ไม่เอาเสาไม่เอาเสา
แฟน
โอ้โหด้วยโอ้โห
คืออะไร
เอ็ม
เนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เอ็มไม่หลบเสาเลยว่ะ
จ๋าดีพอดีเลย
พี่โต้งก็ไปเมื่อกี้
เออพี่โต้งก็ไปพี่โต้งก็ไปเลยคนแรกเลย
ไอไม่ได้ไป
เป็นแฝด
แฝด
ไม่ใช่เราเมื่อกี้ใครลากฉันไป เดี๋ยวพี่ไม่ได้ไม่ได้ คดีเยอะอะไรนะ
ต่อแถวอยู่
เดี๋ยววันนี้วันนี้ได้เซฟรูปเอ็มรัวๆ คุกต้องลงง้อ
นี่ก็อะไรเนี่ยหางานให้ตลอดเลยอะไร
พี่ขวัญอะไรกันเซลฟี่
เอออะไรพี่ขวัญอะไรพี่ขวัญอะไรอีก
ขวัญอะไรบ้าน
เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่ละใช่เซลฟี่กับ
เอ็มชอบเสาจังเลยว่ะ หลบเสาหน่อยดิ เอาตรงนั้นเลย
ไม่ให้เอไปอยู่หลังเสาหรือว่าอะไร
หลังเสา
เราเล่นเราเล่นเราเล่นอยู่นี่แหละ
สมอสมอคนนี้
ใครจะถ่ายรูปมาเขาจะจับแล้ว
เขา แม่
เอา
เราจะไม่ตัด เราจะไม่ตัด
งั้นงอนแค่พี่อูพี่อูอายแล้วก็หมิว
ฮะแล้วทำไมแค่ทำไมทำไมมีแค่นั้นวะ
รอดรอด
สมอล่ะ
รอดไงไม่ได้งอน
ทัชชี่เดี๋ยวต้องคุยกันหน่อยนะมึงอะ ต้องคุยกันหน่อยนะ
ทำไมเอาตัวรอดอย่างนั้น
เออเอาตัวรอดอย่างนั้น
พี่อายกับหนูก็รอดนะ
สามีค่ะ ไม่ถ่าย ต้องก่อสิต้องก่อ
ใจเขา
เปลี่ยนเปลี่ยน
อ้าว
คุยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เปลี่ยน
เอาอีกเอาอีกน่ากลัวเลยน่ากลัวศิลปินนี่แบบอะไรเนี่ย ไม่หมดเลยอะไร
ดูนะ สายกาด
สามคนค่ะ
รอดรอด
แล้วก็ทำด้วยนะอ่ะ แล้วแต่ อ่ะล้อเล่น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  รักแม่นะ
พี่มาถ่ายเป็นเพื่อนหน่อยดิ
ไอ้นี่ จะบ้าเหรอ
ถ่ายให้มันหน่อยถ่ายให้มันหน่อย
เอาเซลฟี่
ไม่ขาวอ่ะ ถ่ายด้วย ถ่ายด้วย ไม่เอาจะถ่ายคู่
จับมือเขาเลยเนี่ย
โอ๊ย
คิดอะไรกับเขาปะเนี่ย อะไรเราเหงื่อแตกปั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 ก ไหนกล้องไหนคะ โอเคขอบคุณค่ะ
อะไรอะไร เออ มันน่ากลัว ไม่ใช่ฉันละมันไม่ใช่ฉันมันไม่ใช่ฉันละ ดีที่เขารอด ใคร อะไรอีก
ขวัญอะไร อะไรพี่ขวัญ
เอายิ้มเหรอเอายิ้มเหรอ เอายิ้มครับผม
ไม่เอาเสาได้ปะ